สวัสดีค่ะ ปอปอกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูแต้มแต้มหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยบางคนเขาแบบว่าแฟชั่นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นคอลเลกชันเนี่ยคนเขาจะซื้อไปทำไมกันนะคะหนึ่งเลยนะคะเพื่อความสวยงามอย่างเช่นตัวปอเองเนี่ยจะเป็นคนที่สะสมแฟชั่นไม่ได้สนใจคอลเลกชันนะคะแต่จะสนใจเรื่องความสวยงามเป็นส่วนใหญ่นะคะถามว่าคอลเลกชันของแฟชั่นคืออะไรเราสามารถมาดูได้ที่ Core Book Effect ตรงนี้นะคะนี่ แล้วก็จะมีบอกนะคะว่ามันจะมีเซตไหนบ้างนะคะที่เป็นคอลเลกชันยกตัวอย่างเช่นถ้าตอนนี้ที่ เห็นกันอยู่นะคะเห็นเรียกได้ว่าเห็นได้ชัดดีกว่า ก็คือเซตเดี๋ยวนะหาก่อนอย่างเซตบารอนนะคะก็จะเพิ่มเลือดนะคะเพิ่ม Defense แล้วก็ Magic Defense นะคะก็คือการเวทอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราสะสมครบเซตเราก็จะได้ค่า status ตรงนี้ แต่ว่าถ้าอันไหนเขียนว่า melee นะคะก็คือจะเป็นเพิ่มเฉพาะสายชิด ถ้า all class ก็คือเพิ่มทั้ง for นะคะเพิ่มทุกคลาส อันนี้ก็ต้องเลือกสะสมกันนะคะว่า จะสะสมกันในส่วนไหนอย่าง Magic ก็จะเป็นเวทใช่ไหมคะแล้วหลายคนสงสัยว่าแล้ว Collection Book ตรงนี้มันส่งผลกับอะไรบ้างนะคะแน่นอนว่าส่งผล ในการต่อสู้ทุกรูปแบบนะคะรวมไปถึงในลีกด้วยนะคะโอเควันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึง Collection Book กันนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องแฟชั่นทั่วๆไปกันนะคะอย่างเช่นตัวปอเนี่ยจะเป็นคนที่ เน้นสะสม ในส่วนแฟร์ที่ชอบมากกว่ากับแฟชั่นในส่วนที่คนอื่นให้มานะคะก็จะมีเนี่ยสะสมเอาไว้นะคะเป็นช่องๆอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าใครมีแฟชั่นก็สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะเก็บเอาไว้ในสมุด ทีนี้ต้องขอบอกว่าบางแฟชั่นเนี่ยจะไม่สามารถลงซ้ำได้นะคะถ้าเกิดว่าตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยก็อย่างเช่นพวกปีกบาโฟนะคะที่จะใส่ลงไปในช่องเดียวกันไม่ได้ปีกมังกรที่ปอใส่อยู่นะคะก็จะสะสมได้แค่สีเดียวเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีฟ้าสีใดสีหนึ่งเนาะ ทีนี้ถามว่าอ่ะนอกจากว่าเราสะสมไว้เพื่อความสวยงามแล้วเรายังสะสมไว้เพื่ออะไรได้อีกนะคะ ให้วาร์ปมาที่พลาซ่าโรมนะคะนี่พลาซ่าโรม ในทุกๆวันพฤหัสนะคะมันจะมีแต้มแต้มหนึ่งนะคะที่เราจะต้องมารับทุกครั้งทุกๆวันพฤหัสหรือว่าภายในอาทิตย์นั้นๆนะคะ และตัวแต้มจะรีในวันพฤหัสนะคะเพราะฉะนั้นปอถึงได้แบบว่าถ้าวันพฤหัสเมื่อไหร่นะคะให้มา รับแต้มทันทีเนาะ รับที่ตัวนี้ค่ะ เอาชื่อ NPC ล่ะ Bread AT Goddess นะคะก็คือจะได้รับในส่วนของแต้ม AT Mileage นะคะนี่กดรับทั้งหมดเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นแต้มที่เราสะสมจากแฟชั่นเห็นไหมคะเขาจะมีบอกว่าพาหนะ <laughs> <laughs> ปอช็อกอะไรวะ พาหนะได้ 80 แต้มนะคะ การตกแต่งอันนี้น่าจะหมายถึงปีกนะคะ ได้ 50 แต้ม แล้วก็เครื่องแต่งกายนะคะ อาจจะเป็นชุดกับหัวนะคะ ได้ 15 แต้ม รวมเบ็ดเสร็จออกมานะคะ ก็คือจะเป็นแต้มเมื่อตะกี้ที่ปอกดรับเข้ามานะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ มารับทุกๆวันพฤหัส แต้ม AT Mileage เอาไปใช้ทำอะไรได้นะคะ ให้กดกระเป๋าขึ้นมานะคะ แล้วก็กดตรงนี้ เราสามารถซื้อ buff effect ได้นะคะ มันก็จะมีแบบ buff 1เพิ่มเท่าไหร่อย่างเงี้ย Attack Power 40%ใช่ไหมคะ ในระยะเวลา 30 นาที ใช้ทั้งหมด 80 point นะคะ แล้วก็ Attack Buff 2 นะคะ ก็คือจะเพิ่มการโจมตี 40 เพิ่มแม่นยำอีก 10 นะคะ ในระยะเวลาเท่ากันนะคะ แต่ว่าจะใช้ 1,000 แต้มนะคะ มาถึง Attack 3 นะคะ ก็จะมีการโจมตีที่รุนแรงขึ้น อันนี้น่าจะหมายถึง Critical นะคะ แล้วก็ระยะเวลา 30 นาทีใช้ 1,200 แต้มนะคะ แล้วก็ buff ที่ 4 นะคะ เพิ่ม Attack 40% นะคะ แล้วก็อัตราการโจมตีต่อเนื่องก็คือ Multi Hit นะคะ 30 นาทีใน 1,500 แต้มนะ พูดง่ายๆ คือแต้มที่ปอมีมันแลกได้แค่ buff 4 2 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นมารับทุกๆ ครั้งทุกๆวันพฤหัสนะคะ อย่าลืมเนาะ เพราะว่ามันก็จะมีในส่วนของ EXP โบนัสด้วย เผื่อใครที่แบบว่า เฮ้ย EXP เรามันยังไม่มากพออะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถมาแลก buff ได้ครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะคะสำหรับคนที่แบบว่าโอ้ยแฟชั่นมันได้แค่สวยอย่างเดียวหรือเปล่า มันก็จะมีในส่วนประโยชน์ของตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะคะ <laughs> มาบอกคือเอาจริงๆไอ้ AT Mileage เนี่ยปอก็ลืมไปแล้วแหละ ก็คือเพิ่งมาคิดได้ก็คือเมื่อวานคนในกิลด์บอกถามว่าแต้มมันรีกี่โมงอะไรเงี้ยเราว่าอ๋อเออว่ะมันรีวันพฤหัสนี่ว่ะก็อย่าลืมมากดรับกันนะคะ อย่างน้อยไอ้ buff พวกเนี้ยปอใช้นะทำเป็นเล่นไปปอใช้ตีบอส อย่างน้อยก็คือปอชอบกด Attack 4เนี่ยตอนตีบอสนะคะ โดยเฉพาะบอสเมอร์ลินที่เราต้องอัด damage โหดๆ เพื่อทำคะแนนแข่งกับคนในเนนะคะ เพราะว่าเมอร์ลินเนี่ยมันจะมีการที่เราจะต้องตีเพื่อทำคะแนนกันนะคะในระยะเวลาที่กำหนดเนาะ เพราะฉะนั้น buff นี้ก็คือค่อนข้างจะสำคัญพอสมควรนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ